สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาพบกับบ่าวแหล่ พากิน หน้ามนคนโก้เนาะครับเนาะ กับทีมงานอ๊อเยาะครับ มื้อนี้ก็มีทีมงานเฮามาซอยกันกินเนาะ มันจั่งแซ่บ กินผู้เดียวจั่งใดก็บ่แซ่บครับ กินเนื้อสดๆครับ มาก็มีน้องอามเนาะครับเนาะ
ฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์ม
ฟางค่ะ
เบียงก้าครับ แล้วก็มื้อนี้ก็มีผักมาเฮ็ดกันใหม่ๆเด้อครับเด้อ มาเบิ่งนำกันครับ นี่เพี้ยครับ อย่าลืมอุ่นนะครับเด้อ อุ่นเพี้ยฮ้อนๆก่อน ฆ่าเชื้อ แล้วก็พริกผง พริกผง บีครับ บีก็สิมีบีขวดนำผสมเนาะ ก็ข้าวคั่ว พริก แล้วก็ต้นหอมเนาะครับเนาะ ต้นหอม หอมชี ใบหยังบุนี่ละ บักแตงเนาะครับเนาะ มาครับ ใบบักกอกก็มีครับ มาผสมเลยครับ ผสมกันกินใหม่ๆเลย พริกผงลงก่อนโลดครับ
ขอแซ่บๆ
นี่
เอาแซ่บๆ
เผ็ดๆเลยบ่ โอเค จัดให้ เบิดโลดนะ
เบิดโลดนะ
จงมันหยังล่ะ
เอ้ย
อย่าจง อย่าจง
เขาเรียกอย่าจง
ข้าวคั่วใส่ลงไปครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายหยา
หยา
บีครับ บี พอก่อน บีขวดแซ่บอยู่เด้อ
อื้อหือ
น้ำปลาครับ น้ำปลา พอมันสิเข้ม ขาดบ่ได้เนาะครับเนาะ เฮาเล่นเป็นกิโลเลยครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ใส่หลายร่วงทั้งบนทั้งล่าง ก็ได้
ว่าไป
ซ้อน เอาใส่หน่อย ซ้อน ซ้อน นี่ว่าซ้อน บ่อยากพากเดี๋ยว เอาคนก่อน คนแล้วลืมบ่ได้เด้อครับเด้อ หอมครับ ต้นหอม หั่นใส่ บึ้ม
บ่แตก
คนเลยฟิล์ม มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ มากินจุนำกันครับ
อุ้ย พี่น้องเป็นตาแซ่บคัก
บ่าวแหล่กลับมาแล้วครับ
น้ำลาย
กลับมาแล้ว ก็สิมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับ กินนำกันแซ่บๆ ทั้งในต่างประเทศ
พี่น้อง
กับนอกประเทศ ต่างประเทศ ในประเทศ อุบลเฮา อำนาจเฮาใกล้ๆนี่ครับ มากินนำกันเด้อ เอฟซี เอฟซีวารินว่าจั่งใด เอฟซีวารินน่ะ
แซ่บปะ
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
ปรุงรอบเดียวแซ่บ
รอบเดียวครับ รอบเดียว บอกเลยว่ารอบเดียวแซ่บ
หมดเนาะ
ตับครับ หั่นตับก่อนเนาะ เดี๋ยวไปกินตอนน้อย
กินตอนใหญ่ๆ เขาว่า
ตอนใหญ่ๆเลย ครับ นี่ครับ เนื้อสดๆ เนื้อสดๆ อ้วน
อื้อหือ
ปาด เนื้อยังอุ่นๆอยู่ครับ เนื้องามครับ บ่ต้องห่วงเลย
เนื้อสวยมากเลย
แม่น อุ่นๆอยู่
อื้อหือ
บ่อยากพาก
น้ำลายแตก บ่ได้กินโดนละพี่น้อง อันจุเนื้อสดๆแบบนี้
FC ขอมาเนาะครับเนาะ ว่าบ่าวแหล่จัดจุให้แหน่ว่าซั่น บ่าวแหล่ก็จัดให้เนาะครับเนาะ เนื้องามครับ สังเกตแต่เนื้อสดบ่สดครับ แมงวันบ่มีพอโต เพราะว่ามันบ่คาวอะนะ ถ้าเนื้อบ่สดคาวอื้อๆ แมงวันมาโลด อันนี้บ่ต้องห่วงครับ สด ขาใหม่ๆครับ
อื้อหือ
ลืมบ่ได้เด้อครับเด้อนี่เด้อ
เขาเรียกอะไรนะ เขาเอิ้นหยังนะ
30 กีบ
อ๋อ เออ
30 กีบ
กรอบเป็นกรอบเลยนะ
อื้อหือ
อันนี้นำ เอิ้นหยัง คันแทอันบ่
คันแท
นี่ คันแท
เออ
ใส่บางๆ
น้ำลายสอเลย
โอ้ อามเป็นตาแซ่บบ่อาม บ่ได้กินมาโดนนะครับ มาครับ มา
ลุยลุย
ลุย ลุยลุย
ลุยครับ ลุยเลย
เอาอะไรก่อนอะ
เนื้อก่อนนี่แหละ
เอาเนื้อก่อนเลยเนาะ
เนื้อก่อน
ด้วย
ครับ
อร่อย พี่น้องใส่บักพริกนำบัดนี้
อุ้ย แซ่บ
บักพริกเผ็ด
จริงเหรอ ก็ว่าตับมันต้องฮ้อนบ่ มาเด้อครับพี่น้องเด้อ หลุดละบาดเนี่ย หลุดแล้ว ไม่พากเลย อื้อหือ
เฮ้ย พี่น้อง ตับตอนใหญ่
ๆ ตับหวาน
อื้อหือ
ตับหวานแล้วครับ
ให้ไปอันนี้หอมคัก
สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ ลืม แก้คาว เอ็ม 150 ครับ
ฝาหลวง เอ็มร้อยฝาหลวง
เอ็มร้อยฝาหลวง
กลิ่นโชยมาเลย
เอ็มร้อยไม่แห้งเด้อ เอ็ม 160 นี่ นี่ หลายแล้ว
แซ่บแฮงจ้า สุดยอด มาเด้อพี่น้องกินนำกัน
ตับ ตับหวานๆ ครับ มาเลย เอาเนื้อก่อน เนื้องามครับพี่น้องนะ โอ้โห เนื้องามครับ
เด้อจ้า
เนื้องามครับ
สุดยอด
เนื้อมันเห็นบ่ เนื้อ เนื้ออุ่นๆ เลย ขาใหม่ๆ ครับ ไปเอามาแต่เขียงเลย
แซ่บแฮง แซ่บบ่ อามกินบ่ปากบ่เว้าเลยมึง
แซ่บบ่
ของอร่อยเขาไม่ปากกันหรอก
เอาของอร่อยเขาไม่ปากกันหรอก
เขาไม่ปากกันหรอก
เนี่ย
นี่ใบไอ้
อร่อย อร่อยจริง พี่กินแล้ว
ไอ้บักกอก ใบบักกอก ลอง นี่เอาใส่นี่ มันสิมีรสเปรี้ยวออกมานำหน่อยหนึ่งอะนะ ใบบักกอก
แม่น หอมนำ
มันหอม คุยคักเลย คุยคัก ข้นๆ ป๊าด เนื้องามครับ เนาะ
เผ็ดอยู่นะ
แจ่วแซ่บเนาะ
ค่ะ เผ็ดพอดีเลย พอดี
เนื้อมันหวาน บ่มีฮอดกลิ่นคาวเลย สังเกตแต่บ่มีฮอดแมงวันน่ะ คำใหญ่เลยกะฮะ
กล้าบอกว่าของชอบ
เออ ของโปรดกล้าเลยเนี่ย
กล้า
โชว์เลย
มันสด มันเลยแซ่บ
ฮะ
มานี่
อื้อหือ
โอ้ งามคักเนื้อ เนื้องามงาม
เผ็ดอยู่เด้อ
โอ้ อย่าว่าเผ็ดเด้ เผ็ดอยู่เด้เนาะ โอ้ เผ็ดดีเว้ย มาเลยครับเด้อ พี่น้อง ของแซ่บตัวมื้อนี้ มื้อวานมาม่า เผ็ดที่สุดในโลก มื้อนี้ก็แจ่วก็เผ็ดที่สุดในโลก
เผ็ด แต่อร่อย เผ็ดอร่อย
แซ่บเด้อ
แป๊บนึง แป๊บนึง พี่น้อง พักกัน
เอ็มร้อยก่อน จักหน่อยหนึ่ง แก้คาว เอ็ม 160
ไหนเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ อยู่นี่ อื้อหือ กลิ่นแรงนะเนี่ย เอ็มร้อยเราเนี่ย อื้อหือ
ตับ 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 ตับ
อร่อย
โอ้ ตับหวาน
สะใจแฮง
ผักอันนี้ปลอดสารพิษได้นี่
อร่อย
โอ้
กินไป
คักกับเนื้อนี่แหละ
เบิร์น
เบิร์นใช่ไหม
ใช่
โอ้ เบียงกล้าบอกว่าเบิร์นแน่ว่าซั่น อยากกินแบบ เขาเอิ้นหยังก่อ มีเดียมแรบ่
ใช่ ใช่
มา
นี่ไง
เบิร์นกับเบิร์น ตามคำสั่งของ เบียงก้าขอจับแล้วท่าน น้ำขิงมาบ่ลูก น้ำขิงมา มา มาทีมงาน ว้าว นี่ได้ โอ้ บ่ต้องไปเบิดนี่ ข้างนอก เพราะมัน โอ้ แก้วยังไม่เผ็ดถึง
น้ำเปล่ามาด้วย
มีสองระบบครับ โอ้ เย็นดากขนาดนั้นเลยนะ แข็งเฮียใส่ปะ
โอ้โห ค่ะ ยอด
โอ้ อาม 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 ของแท้ อาม อาม
แดงเลย พี่ขอน้ำเปล่าให้ก้าหน่อย โอ้ย แบบ
น้ำขิง น้ำขิง เป็นกล้าสั่งว่าอยากกินแบบเบิร์น จัดให้
เอาของแก้วอะ
โอ้ เดี๋ยว มีด เดี๋ยวมีดพ่อหั่นให้ ลุย ลุย โอ้ นี่แหละของแท้
นี่นะ พูดหน่อย
อร่อย
อุ๊ย อันนี้น่าอร่อยมากเลย
นี่ของแท้ อ่ะ หมูเข้ามา หมู
อะไรนะ เขาเรียกมีเดียมแรเหรอ
จักแรบ่แร
ร้อน
ค่ะปะ อ่ะ สิ ลิต้าบอกกล้องนี่อร่อยไหม
เผ็ดนะ
ร้อนด้วย
กรอบเลย
แซ่บแซ่บ
กิโลกับกรอบดีอ่ะ
อร่อย
แซ่บเนอะ
อร่อย โอ้เผ็ดเกินไป
ใส่น้ำปลาบ่ฟิล์ม ฟิล์มนี่น้ำปลา ใส่อีกก็ได้
อะไรนะ
ว่าของเรามันบก
มันแจ่วบอนโบก
มันบกแล้ว จริงเอาอีกเหรอ
โคกไม่มีเปรี้ยวกินกับพิซซ่า
ผมก็ burn ให้ เดี๋ยวพ่อจะ burn ตัวนี้ให้เด้อ
อันนี้ไม่ burn ใช่ไหม
อันนี้เราไม่ burn ไม่ burn เนี่ยเนื้อมันหวาน อามใส่อาม
โอเค
ครับ
ตอนแบบไง
อร่อยเลย
พี่เดียว30 กีบสดสด
อืม
กรอบ
เนาะอันซ้ำอัน10 กีบน่ะอร่อยกรอบมากเลย
มา burn ให้มันขิงเลย แรง สดบ่สดอ่ะแมงวันบ่มีเลยแมงวันบ่มีเลยครับสดพี่น้อง เนื้อหอมๆ
หอมมาก
ไม่ขาด อันนี้กรอบด้วย เมื่อกี้กิน30 กีบกรอบขนาดเลย เดี๋ยวนะ จิ้มกันหน่อย ฟิล์ม ซ้ำนี่พ่อ กินเนื้อมันต้องกินแบบ
โอ้ร้อน
นี่
นี่โอ้โห
นี่ของแท้ต้องกินจังซี่ลูก
มันไม่ใช่มีเดียมแรแล้วมันเป็นแรแล้ว
นี่ นี่อามของแท้มันแหละอาม นี่แหละหวานบอกไว้เลย
อืมหักเลย
ลุยลุยลุย อามนี่ของแท้นี่อาม
โอ้ทานางอาม
อามอามยำตัวนี้มันสิปัดๆเลยได้อามนี่ นี่ตัวนี้มันสิกรอบ
มันบ่ได้ฟีลบ่นางธรรมดานะหรือจั่งใด
แมน
ไม่ได้ feel
ลุย
เออ
อือหือ
นี่บ่ เขาเอิ้นหยัง มีเดียมแรหรือบ่แรเนี่ย กินอย่างเดียว อย่าไปแลโดน <laughs> ลุย หอม โอเคนะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวแหล่กับทีมงานขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย พ้อกันใหม่จ้า